Joker กับชีวิตหลังฆ่า Batman ในเหตุการณ์นี้จะมีข่าวใหญ่มากๆเลย นั่นคือการเสียชีวิตของ Batman โดยน้ำมือของ Joker เอง ซึ่งโลอิสเลนได้เข้าไปทำข่าวถึงถ้ำค้างคาวเลย เพราะอัลเฟรดเนี่ยอยากจะเปิดเผยความจริงให้โลกได้รู้ว่าชายที่ชื่อ BruceWayne เสียสละให้เมืองมากแค่ไหน เพราะแท้ที่จริงแล้วเขาไม่ได้เป็นเพย์บอยอย่างที่เขาแสดงให้ดู เขาคือคนที่ทำทุกอย่างเพื่อบ้านเมืองนี้ เพื่อประโยชน์ส่วนรวม โลกจะต้องได้รับรู้ว่า BruceWayne ลูกชายของเขาเนี่ยได้ทำอะไรเพื่อโลกใบนี้ไว้บ้าง กอร์ดอนก็ให้คำตอบเหมือนเหมือนกันว่า BruceWayne เนี่ยคือฮีโร่ที่แท้จริงที่ Gotham ต้องการ เขาขอบคุณทุกสิ่งที่บรูซได้ทำให้เมืองนี้ซูเปอร์แมนก็บอกเหมือนกันว่าถึงแม้จะมีเรื่องไม่ถูกกันบ้าง แต่เขาก็เคารพบรูซมากที่สุดในโลกใบนี้เลย แล้วในเมืองก็มีการจัดงานศพแก่ BruceWayne อย่างยิ่งใหญ่ ซึ่งในงานเนี่ยก็มี Joker เข้าร่วมด้วย เขากะจะจุดระเบิดให้ยิ่งใหญ่ในงานศพของบรูซเลย แต่ก่อนจะได้ทำอะไรมิสเตอร์ฟรีสเนี่ยก็ได้ออกมาเล่าเรื่องราวของ BruceWayne บอกว่าหลังจากที่ Batman จับเขาเข้า Arkham เขาได้รับเงินสนับสนุนการวิจัยเรื่องเมียของเขาจาก BruceWayne ต่อ ถ้าเขารู้ว่า Batman และ BruceWayne เป็นคนเดียวกันแบบนี้ เขาคงไม่ทำตัวเย็นชาใส่แบบนั้นแน่ๆ ซึ่งตรงจุดนี้มิสเตอร์ฟรีซได้เล่นมุกออกไปให้คนในงานได้หัวเราะกัน แต่นั่นทำให้ Joker เนี่ยไม่สบอารมณ์อย่างแรง และคิดในใจว่าเมืองเพิ่งจะเสียฮีโร่คนสำคัญไปนะ ทำไมถึงไม่เศร้ากันเลย เขายังไม่ได้เล่นมุกอะไรเลยแท้จะมาขำแบบนี้ไม่ได้ ไม่มีใครสักคนในนี้เข้าใจเลย ว่าเขาเป็นคนสร้าง Batman และ Batman ก็เป็นคนสร้าง Joker เพราะงี้เนี่ยตัวเขาและ Batman ถึงมีอะไรเชื่อมถึงกัน แต่ทุกคนที่นี่กลับทำว่าเข้าใจ Batman ดีกว่าเขาซะงั้น มีเขาคนเดียวหรือเปล่าที่เศร้ากับการที่ Batman จากไป นั่นทำให้ Joker คิดได้ว่าเขาทำอะไรลงไป ถ้าเล่นมุกตลกแล้วไม่มีคนฟัง จะเล่นมุกไปเพื่ออะไร จะให้เขาไปเล่นมุกกับตำรวจเมืองนี้เหรอ หน่วยงานนั้นมันสกปรกยิ่งกว่าเขาซะอีก จะให้เขาไปสู้กับเอเลี่ยนที่อยากจะเป็นมนุษย์ แถมยังโง่มากๆอีกด้วยเนี่ยก็ขอผ่านดีกว่า เขาขอไปเริ่มต้นใหม่ในสายงานใหม่ดีกว่า แล้ว Joker ก็ทิ้งงานศพไปทั้งอย่างนั้นเลย มาเจออีกทีเนี่ยคือที่กรมขนส่ง Gotham ซะแล้ว Joker ได้เป็นพนักงานของที่นี่ เขาได้ไล่ให้คนไปกรอกข้อมูลใหม่อีกครั้ง วันแล้ววันเล่า และนี่คือชีวิตของ Joker หลัง Batman ไม่อยู่ เป็นคู่ต่อสู้ให้กับเขาอีกแล้วนั่นเอง